สองสามสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันเลยค่ะ รับบทอะไรในเรื่อง
นิ้งค่ะชัญญาณคอลี
นึกว่ารับนึกว่ามาจากตรงนี้
ไม่นึกว่าจะไม่มีคนเริ่มแบบกลัว awkward ก็เลยอ่ะพี่นนท์ก่อนค่ะ เริ่มจากฝั่งขวา
เป็นเชียร์ลีดเดอร์ครับ
อ่ะพี่นนท์
สวัสดีครับนนท์อินทนนท์นะครับรับบทซันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดรีมนะคะ รับบทมุกค่ะ
สวัสดีครับ บอสเชียงมนรับบทภูครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งบุญธลิกาสิงห์พารับบทฟ้าค่ะ
ครับต้นน้ำครับรับบทโตโต้ครับ
สวัสดีค่ะ นิ้งชัญญาแมคคอลี่รับบทลิลลี่ค่ะ
ค่ะ แพรวณัฐกมลค่ะ รับบทเป็นพราวค่ะ
นนท์สดานนท์รับบทโจครับ
ตูนันนาลีนะคะ รับบทแนนค่ะ
เซนนี้อยู่คณะเดียวกันไหมคะ
ไม่
ไม่
อันนี้คลาค่ะ ตอนนี้คลา
คณะใครอยู่คณะไหนบ้างเนี่ย
อ่ะวิทยาศาสตร์ยกมือหน่อย
เด็กหัวกะทิ
อ่านิเทศนิเทศ
แก๊งเด็กนิเทศ
ศิลปกรรมครับ
คนเดียวเลยเหรอ
คนเดียว
ไม่ใช่
ใช่ก็แต่ว่าเลือกเลือกเชียร์ลีดเดอร์ถูกอ่ะเราเรียนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจบมาสิบปีแล้วเราลืมใช่ครับแล้วก็เราก็ไปช่วยน้องๆ
ไม่เรียนหนังสือ
ใช่เป็นเต้นอย่างเดียวชอบเต้น
ไหนลองสักนิด
เอออยากให้ดูในซีรีส์ดีกว่า
อ่าหัวไว
เพราะว่าเราอ่ะเราเต็ม
แล้วถ้าเต้นมันเป็นความลับนะ
เราต้องซ้อมด้วยเนาะเออเราไปซ้อมกันมาสี่ห้าวันเลยครับ
แต่ไม่ได้ที่ลืมหรือยังไง
อาจจะด้วยครับรวมปีครึ่งแล้วค่ะพี่
อา character ของพวกเราในในเรื่อง
อ่ะเลย
มันมัน
จาก
ต้องเหนื่อยไหมมัน
เออความ
แค่ไหน
ซอมบี้ยังไงคะ
เริ่มที่ใครดี
หนูเชื่อว่า character ทุกคนในนี้เหนื่อยหมด เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเวลาเราถ่ายหนัง สมมติว่าเป็นหนังผีแล้วบอกซอมบี้ด้วยอ่ะเราต้องหนึ่งเราถ่ายดึกสองคือซอมบี้อย่างที่อย่างที่เมื่อกี้ที่เขาแถลงข่าวไปว่าซอมบี้เขาเป็นพี่ๆที่เป็นนักแสดงละครเวทีจริงๆที่เขาเล่นแล้วส่วนตัวหนูก็รู้จักพี่คนหนึ่งที่หนูเคยเล่นละครเวทีกับเขามาหายใจเรื่องเขาหายใจไม่ทันขอโทษหายใจนานมากเอ้ยไม่ใช่ รู้จักพี่เขานานมาก แล้วเหมือนเราเห็นเขาเล่นนะแล้วเรารู้สึกว่า คือเขาเป็นซอมบี้ที่มีมิติจริงๆอย่างที่บอกไป แล้วก็แล้วก็ด้วยความที่เราถ่ายกันดึกแล้ว แล้วเราต้องมีหนีหนีจริง ๆ เราต้องวิ่งกันหลาย ๆ รอบอะครับเพราะฉะนั้นนะเรารู้สึกว่าทุกตัวละครน่ะเหนื่อยหมดในนี้เนาะใช่ไหมดีม
ดีมยังไงดีมยังไง
เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วย
คือคือมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่าเราทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ในมหาลัย ชื่อว่า Zomvivor มหาลัยคลั่งใช่ไหมแสดงว่าทุกอย่างก็เกิดขึ้นในมหาลัยเราก็ต้องเอาตัวรอดอยู่ในนั้น คือดิมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่นักแสดงเองเล่นเองก็สนุกแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนดูมาดูเนี่ยต้องสนุกแน่นอนตามกับเราเลย
บอสบอสว่าไงลูก
ใช่ครับ เหมือนพี่ดีมแล้วก็พี่นนท์ ใช่ก็จริงๆก็อยากจะจะฝากแหละคือผมว่าทุกตัวละครมันจะมีเหตุผลของตัวนั้นๆอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ ทุกคนเนี่ยสำคัญหมดในเส้นเรื่อง
ครับ
อ่าใช่ครับก็นั่นแหละ
คือ
เหนื่อยนะ
แต่แต่เราเป็นเด็ก
ต้องถ่าย
เราเป็นเด็กคณะวิทย์นะ
เป็นเด็กคณะวิทย์ครับ
เออเราต้องศึกษาหาวิธีแก้ไขหรืออะไร
จริงๆผมอาจจะเป็นใครสักคนที่ ไม่พูดดีกว่า
เอางี้
ให้รอดูดีกว่า
ให้เราดูดีกว่าใช่รอดู
แป้งยังไงลูกแป้ง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
คณะวิทย์เป็นจุดเปลี่ยนไหมฮะบอสคณะวิทย์เป็นจุดเปลี่ยนไหม
มีจุดเปลี่ยนไหม
เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องไหม
วิทยาศาสตร์มันคือมันมันคืออะไรที่มันมีหลักการใช่ไหมครับ การที่เรามีหลักการกับเหตุผลกับมันนี่มันน่าจะทำให้บางอย่างมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้
เออ
ต้องรอลุ้น
รอลุ้นครับรอลุ้น
มาเลยครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกแหละหนูว่ามันมีหลายมิติมากๆ ไม่ใช่แค่แบบน่ากลัวอย่างเดียว ยังได้เห็นหลายเส้นเรื่องหลายหลายตัวละครหลาย character ด้วยที่เจอเพราะว่าจริง ๆ แบบพี่ๆนักแสดงเยอะมากๆ
เยอะเยอะจริง
ก็ต้องนั่นแหละค่ะตามเส้นเรื่องตามนั้นตามนั้นค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ใครจะแอบเป็นซอมบี้มีไหมครับ
มี
อุ๊ย
เอาละ
แอบก็แอบเลยเหรอ
ต้องแอบเลย
คือเอมคือกลัวพี่ออฟด่ามากเลยคือ แต่ว่าบอกเลยว่าสนุกแน่นอน
เออ
เป็นซอมบี้ที่บอกเลยว่าโคตรจะคลั่ง
ซอมบี้เชียร์ลีดเดอร์เหรอ
ข้างผู้ชาย
ซอมบี้เชียร์ลีดเดอร์
ก็เป็นมนุษย์ข้างผู้ชายได้ค่ะ
ถูกต้อง
ถูก
ใช่หรือเปล่า
ได้อยู่แล้ว
ซอมบี้เชียร์ลีดเดอร์
ถูกคุณนิ้งก่อน
ต้นน้ำต้นน้ำ
ผมอะครับ
เออเป็นไง
ครับผมผมขอพูดถึงคือเส้นเรื่องอื่นอ่ะเอาจริงเราไม่เราไม่เจอกันเลยในเรื่องตอนที่ถ่ายทำเพราะฉะนั้นเส้นเรื่องอื่นเราไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ตื่นเต้นที่จะได้ดูพร้อมกับทุกคนเหมือนกันแล้วเส้นเรื่องผมผมกล้าบอกได้ว่าเอ้ยทุกคนอาจจะงงว่าเราเต้นกันทำไมเชียร์ลีดเดอร์เต้นเต้นทำไมในซอมบี้
จริงๆนะคะตอนอ่านบทก็งงเหมือนกัน แต่ว่าพอพอมันลำดับเรื่องราวมาเนาะต้นน้ำเนาะ
จริง
ต้นน้ำต่อเลยครับ
ครับขอบคุณครับพี่นนท์แป๊บนึงพี่นนท์ช่วยผมก็เยอะ โอเคครับก็อย่างที่บอกแหละครับเราจะมาหาเหตุผลไปด้วยกันว่าทำไมถึงต้องมีเชียร์ลีดเดอร์ตรงนี้เข้ามาทำไม
คะคำถามคืออะไร
เรื่องเราเรื่องเรา
เราของเรา
เป็นยังไงบ้าง
เรา
เส้นเรื่องตัวเอง
อ๋อเส้นเรื่องของตัวเอง หนูว่าจริงๆแล้วแบบถ้าเป็นแฟนดูแบบผลงานการแสดงหนูจะรู้อยู่แล้วว่าหนูชอบบทบาทที่ท้าทายมากงั้นอะไรที่มันยากๆหรือว่าอะไรที่มัน challenge เนี่ยหนูจะชอบมากแล้วก็โจนเข้าหามันอะไรเงี้ยซึ่งแบบในเรื่องเนี้ยก็เป็นบทบาทอะไรแบบนั้นที่ก็ที่ก็เลยก็เลยอยากจะให้ทุกคนแบบว่าติดตามดูการแสดงครั้งนี้ ซึ่งคิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์คนเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนี้รู้สึกว่าซีรีส์เนี้ยโดดเด่นตรงนอกจากมันจะมีเรื่องของซอมบี้เนาะที่ทุกคนแบบว่าพูดไปแล้วเรื่อง physical อะไรเงี้ยนิ้งว่าแบบพอคนเรามนุษย์เราทุกคนนะคะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันหรือบีบบังคับอะสัญชาตญาณของคนเราอะมันจะออกมาว่าเราจะจัดการกับ situation นั้นยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นสันดานดิบเอ้ยสันดานดิบ
สันดาน
สัญชาตญาณดิบเออใช่สัญชาตญาณใช่อะไรเงี้ยค่ะของของมนุษย์ว่าแบบว่าแต่ละคนอะเป็นยังไงกันแน่อะไรเงี้ยนิ้งเลยเลยคิดว่าตรงเนี้ยก็จะทำให้เรื่องเนี้ยมันเข้มข้นค่ะ แล้วมันก็เลยแบบน่าสนใจค่ะ
ดีเลยนะพูดดีเลย
เออ ก็จบแล้วนี่
จบเลย
จบแล้วนี่ค่ะ
แต่เราต้องมีเรื่องของเรา
อ๋อมีเรื่องของเราด้วย
อุ้ยอุ้ยคนนี้ถ้าดูใน teaser อืม
ยังไงคะ
มีมันมีอะไรเหรอคะ
เฮ้ย
มีอยู่แล้วคุณ
มีเหรอ
โอ้โห
ฉ่ำเลยเฉลยเลยสิ
แค่โปสเตอร์ก็รู้แล้วว่าเป็นคนดี
ใช่เป็นคนดี มีวินัยค่ะใฝ่หาความรู้ก็คือช่วยเหลือทุกคนโอ้ไม่ใช่ ก็คือจริง ๆ เส้นเรื่องอ่ะทุกคนอ่ะมันจะมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมกันอยู่ ยกเว้นเชลิดเดอร์ที่เราไม่ได้เจอแหละ แต่ว่าสองคณะมาเจอกันแล้วก็คงจะต้องมีความสัมพันธ์ซับซ้อนอะไรบางอย่าง แบบความเป็นคนอ่ะพี่ เวลามันอยู่กันสองแก๊งใหญ่หรืออะไรก็ตามมันก็จะมีการจับแก๊งแยก
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน
เออ มันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ มันต้องมีแบบว่า อันนี้เป็นอันนั้นอันนั้นเป็นอันนี้ทำให้มีเกิดปัญหาภายในได้อะไรเงี้ย ก็เลยมันไม่ใช่แค่เรื่องซอมบี้ทำร้ายเราทำร้ายคน แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำร้ายกันเองไปเรื่อยๆ มันก็เลยมีตัวพราวที่อาจจะคอยเคาะกะโหลกเบาๆอยู่ตลอดเวลาว่า เฮ้ยพวกแกกำลัง
ไม่เบา
อะไรกันอยู่
ไม่เบา
แรงเลย
อืม
อย่างความรักนี่มีไหมคะ อยู่ในเรื่องนี้
เฮ้ยเฮ้ยคุณส่งอะไรหรือเปล่า
อ่ะคุณส่งถามไงเผื่อว่าคนจะได้รู้
มีเนาะ
เออ
มี
มีความลับมีในส่วนของการแบบ อุ้ยมันพูดมันจะ spoil ไหม
มันพูดไม่ได้
ไม่พูดไม่พูด
หรือข้ามไปตรง
มีหลากหลาย
ตูนค่ะ เท่านี้ในส่วนของพราว ซอมบี้มีความรักไหมคะ
อ๋อ
โอ้ยโยนมากคุณก็โยนมากแรงเลยนะ
โอ๊ยเราดูละกันหนูว่ามันพูดยากอ่ะอันนี้เออแล้วก็รู้สึกว่ามันก็คงจะเป็นบทบาทใหม่ๆของพวกเราทุกคนเลยที่แบบทุกคนไม่เคยเห็นก่อนมาก่อนอย่างแน่นอน
ค่ะ
ประมาณนี้ละกัน
คุณจรานนท์
คุณนนท์คุณนนท์จบนอกคุณนนท์จบนอกในเรื่อง
เอ่อ
ด็อกเตอร์มาเลยเหรอ
ใช่ครับ คือเป็นไม่ไม่เกี่ยวกับใครเลย ตรงนี้
ไม่เกี่ยว
คือผมไม่ได้เรียนคณะเดียวด้วยกับเขา แต่ว่าเป็นเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุระบาดนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคุณเป็นคนโตต้นเรื่องเหรอ
ใช่แต่
เพิ่งรู้เหมือนกันเลยแหละ
แต่จริงๆเรา
อาจจะใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ใช่แต่เอาจริงๆเราอาจจะเป็นเหยื่อก็ได้
เออ
รอดูต้องรอดู
ก็ได้ครับประมาณนั้นเราได้แค่นี้
นึกว่าเราจะเป็นสารตั้งต้น
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันต้องรอดู
ต้องรอดูนะคะ
โอเคทุกคน
เจ็ดตอนอย่าลืมดูนะคะ
เที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะคะ
ตัวเอาฝากเลยฝากเลยค่ะ
น่าจะเป็นพี่นิ้งนะพี่นิ้ง
ฝากเลยพี่นิ้ง
อืม
อ๋อ ก็ฮะ อ๋อค่ะ ทุกคนคะในวันนี้เที่ยงคืนหนึ่งนาทีค่ะ ถ้าเราดูทั้งหมด เจ็ด ตอนรวดก็จะจบประมาณเจ็ดโมงเช้าพอดี เราก็ออก
นอนก่อนก็ได้ครับสามารถแบบดูได้ แต่ว่าเอ้า
อ้าวเห็นไหมเห็นไหมมาจริง
ต้องดู
มาจริง
ต้องดูเจ็ด
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เจ็ดตอนรวดก็ดี เพราะว่ามันพอพอจบ อี พี หนึ่งมันก็อยากดู อี พี สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราต้องบอกว่ามันมันจะมีความ peak ในเลเวลที่เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ทุกๆ อี พี เลย
เฮ้ยงั้นอย่างงี้ก็อาจจะดูคนเดียวไม่ได้เนาะอาจจะ
ใช่ต้องมีแฟนมาดูหรือต้อง
เอ้ยเราก็ไปทางแฟนตลอดเลยคนคนนี้เพื่อนแก๊งเพื่อนไหมหรือว่าแบบ
ด้วยครับตอนนี้
แต่ถ้าอยากฉีกก็ดูจากเจ็ดกลับมาหนึ่ง
อย่าค่ะ
ว่าทำไมว่าทำไมตอนจบถึงเป็นแบบนั้นแล้วเราค่อยมาหาคำอะไรอ่ะ
ใช่
ก็คือรวมแก๊งเพื่อนกลุ่มกลุ่มที่สนิทสนิทหรือเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็มาดูด้วยกันก็ได้หรือจะดูคนเดียวก็ได้
ไม่จบ ใช่ โอเค ทุกคนคะ Zomvivor มหาลัยคลั่ง
ถูก
คืนนี้เที่ยงคืนหนึ่งนาทีค่ะ
โอเคขอบ
ทาง Netflix เท่านั้นนะคะ
เอา insert ถ่ายรูปค่ะ